สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมกี่ฟอร์ดดอนเมืองนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำตัวที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นตัว Next Gen ตัวนี้จะเป็นตัว Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวล้อแม็ก ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะฮะ ดูนิดนึง มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อ คิ้วล้อที่แบบ สาม นิ้ว แล้วก็ตัวไฟหน้า ตัวไฟหน้าให้ดูตัวนี้นิดนึงนะฮะ ที่เป็นไฟตัว สี่ กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งนะครับ ตัวนี้รังผึ้งเป็นตัวขนาดใหญ่ ระบายอากาศได้ดีครับ พร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ให้ดูตรงที่เป็นตัวกระจังหน้าใต้ตัวกระจังหน้านิดนึงครับ เพื่อเป็นตัว Wildtrak Wildtrak ทั้งตัว สี่คูณสี่ แล้วก็ สี่คูณสอง นะฮะ จะมีที่เป็นห่วงลากสองด้านซ้ายขวานะฮะ เฉพาะตัวที่เป็นตัว Wildtrak นะฮะ จะมีห่วงลากให้สองตัวนะครับ ล้อแม็กตัวนี้ขอบ สิบแปด แบบรนดำนะฮะ นะฮะดูนิดนึงความนิ่ม จะนิ่มกว่าแบบธรรมดานะฮะ ช่วงล่างแบบปีกนกคู่ สองชั้น double wishbone แก้มตรงนี้จะโชว์ในส่วนของเรื่องตัวสเปคของเครื่องยนต์นะฮะ ที่จะเป็นตัวเทอร์โบครับ แก้มเทอร์โบ มาพร้อมกับตัวบันได บันไดออกแบบแบบใหม่นะฮะ จะมีแบบลูกคลื่นแบบกันลื่นได้ด้วยครับตัวนี้ครับ นะฮะ กระจกไฟฟ้าสี่บานครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะฮะจากโรงงาน ทีนี้ตะเข็บให้ดูนิดนึงครับ ตะเข็บของ Wildtrak จะเป็นตะเข็บสีส้มครับ ทั้งตัวเบาะแล้วก็ตัวคอนโซลตัวนี้ฮะ แล้วก็ตัวข้างหน้าคอนโซลหน้าที่เป็นแบบสองชั้น ตัวนี้จะเป็นที่เก็บของนะฮะ ข้างบนที่เก็บของ แล้วก็เป็นแบบตัวล็อก ตัวนี้คือตัวชั้นที่ที่เก็บของครับ นะฮะ เบาะเป็นแบบ bucket seat ขึ้นรูปครับ นั่งกระชับครับสบาย ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Airbag เพื่อเป็นตัวที่เป็นตัว Wildtrak ทั้งตัวขับสี่ขับสองครับ Airbag จะมีทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับ ก็ห้องโดยสารตอนสองขนาดใหญ่ครับ แอร์มีมีแยกซ้ายขวานะครับ ช่องแอร์เป็นแบบใหม่ครับ ใหญ่ครับ กระจกไฟฟ้าสี่บานจะมีระบบ auto jam ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ตรงฝาถังน้ำมันตัวนี้ใช้ control ควบคุมตัวเดียวกับตัว center lock ของประตูครับ สามารถจะกดจากตัว center lock ของประตูได้เลยครับนะครับ แล้วก็ให้ดูด้านหลังนิดนึงครับ เพื่อเป็นตัว Wildtrak ทั้งตัวขับสี่ขับสอง ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะฮะ ดิสเบรกสี่ล้อ ลองดูที่ตัวดิสเบรกก็ได้ครับ ดิสเบรกมีขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ดูอีกจุดตัวหนึ่งนะให้ดูในส่วนเรื่องตัวโช้คครับ โช้คของ Ford จะเป็นแบบโช้คไขว้ โช้คไขว้นะฮะพร้อมกับตัวยางกันกระแทกครับ โช้คตัวนี้จะใช้เป็นโช้คของ monotube นะฮะ ตัวนี้ในแบรนด์ของท้องตลาดทั่วไปครับจะมีของ Ford ยี่ห้อเดียว ที่เอาระบบของตัวโช้คที่เป็น monotube ตัวนี้ใส่ให้ลูกค้าครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวบันไดบันไดที่จะปีนขึ้นกระบะท้ายตัวนี้ครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ครับตัวนี้ยึดจากตัวตัวถังนะฮะไม่ได้ยึดตัวคัสซี นะครับ ทีนี้พอเป็นตัว Wildtrak เสร็จปุ๊บให้ดูนิดนึงตัว sport bar sport bar ตัวนี้ใช้งานได้จริงครับยึดเกาะแน่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกระบะท้าย ตัวนี้จะมีตัวช่วยผ่อนแรง Easy Lift ครับให้ นะครับแล้วก็ตัวขอบกระบะ คือตัว Ford ตัวใหม่ทางวิศวกรของ Ford นะออกแบบสำหรับการใช้งานจริงๆครับตัวนี้สำหรับงานช่างครับ เราใช้เป็นตัว C-clamp สามารถจะยึดจากตรงนี้แล้วสามารถจะทำงานได้เลยครับแล้วก็ตัวขอบกระบะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผม แง้มเส้นให้ดูนิดนึงฮะตัวนี้จะเป็นไม้บรรทัด วัดนี้ได้ครับเป็นเซนได้ครับเป็นนิ้วได้ครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นตัว power outlet ของตัวที่เป็นตัว Wildtrak จะมีให้ทั้งหมดสองจุดนะฮะ นะฮะที่มีสองจุด power outlet นะฮะตัวนี้สามารถจะต่อโน้ตบุ๊กได้ครับ สำหรับที่จะออกแคมป์นะฮะ เป็นตัว power outlet สอง สองตัว นะครับ แล้วก็ตัวกระบะท้ายจะเป็นแบบ Easy Lift ผ่อนแรงครับ มาพร้อมกับตัวกล้อง ดูจากตัวกล้องนิดนึงครับตัวนี้กล้องจะเป็นแบบซ่อนรูปนะฮะ แล้วก็เผื่อเป็นตัวที่เป็นตัว Wildtrak กระบะท้ายดูนิดนึงตัวนี้ที่เป็นกุญแจล็อกให้ด้วยครับ ป้องกันเรื่อง ไฟท้ายหายครับตัวนี้นะครับไฟท้ายที่นี้เป็นแบบใหม่ Wildtrak ตัวนี้ดูนิดนึงครับเป็นรูปตัวสีที่จะเป็นลนลนลนดำทีนี้ตัวบันไดที่ขึ้นกระบะท้ายที่มีทั้งซ้ายขวาครับ มีทั้งซ้ายทั้งขวาตัวนี้ยึดจากตัวกระบะนะฮะไม่ได้ยึดตัวถัง นะครับ โช้คเป็นโช้คไขว้ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ แล้วก็ให้ดูในส่วนของเรื่องห้องโดยสารนิดนึงครับ ห้องโดยสารของ Ford ค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็ห้องโดยสารตอนสองจะมีมือโหนที่จะขึ้น เบาะตอนสองนะฮะ ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาให้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู ตัวกุญแจด้วยนะฮะตัวกุญแจตัวนี้จะเป็นระบบ push start เป็นตัว push start แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้า นะฮะเบรกมือไฟฟ้า ตัวนี้มีระบบของโฮมเบรกด้วยนะครับ นะฮะเกียร์ออโต้หก speed นะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้าครับ เบาะไฟฟ้าปรับสูงต่ำได้ครับ แล้วพอมาเป็นตัวใหม่เสร็จปุ๊บจะมีอีกตัวหนึ่ง สามารถจะปรับเบาะเนี่ยคู่หน้านะปรับได้ทั้งซ้ายขวาครับปรับสำหรับที่จะนอน ตัวนี้ร้อยร้อยแปดสิบองศาได้ครับสามารถจะนอนเป็นพื้นราบได้ นะผมปรับให้ดูครับ ปรับนอนพื้นราบได้ นะฮะ อ่าตอนนี้ผมปรับกลับให้ดู ตัวนี้มาพร้อมกับจอขนาดใหญ่นะฮะ จอขนาดใหญ่ แล้วตรงกระจกส่องหลังนะฮะตัวนั้นจะมีช่องจะเป็นตัวช่อง ยู เอส บี ให้ด้วยนะฮะ สำหรับที่จะติดพวกกล้องพวกอะไรได้ครับ นะฮะ พวงมาลัยตัวนี้ปรับสูงต่ำได้ แต่ทีนี้ในส่วนของเรื่องพวงมาลัย ตัวใหม่นะฮะ มันจะพิเศษกว่าตัวเดิมนิดนึงนะฮะโทษนะฮะเดี๋ยวผมลองปรับให้ดู คือตัวเดิมจะปรับขึ้นลงนี้ได้ครับทีนี้พอตัวใหม่สมมติเราจะสามารถจะปรับ โยกขึ้นลงตัวนี้ได้ครับ อันนี้คือจุดเด่นของตัว Ford ตัวใหม่ที่เป็นตัว Next Gen อีกทีหนึ่งค่ะ นะฮะ ดูจากช่องแอร์จะมีขนาดใหญ่ นะฮะ ตัวนี้ระบบของตัวจอตัวนี้จะมี Ford Pass ให้ด้วยนะฮะสามารถจะเช็คพิกัดของรถได้เช็คคุณภาพของตัวน้ำมันได้ครับ นะฮะเพราะว่าตัวใหม่ที่เป็นตัว Next Gen เนี่ยด้วย จะลดในส่วนของเรื่องลดโลกร้อนครับสมุดคู่มือ จะไม่มีให้ครับสามารถจะดูจาก Ford Pass ในตัวนี้ได้ครับ ครับ ตัวนี้ก็เป็นดิสเบรกนะฮะข้างหน้าก็เป็นดิสเบรก ทีนี้ตัวซีรีส์ยางเพื่อเป็นตัวที่เป็นตัว Wildtrak ซีรีส์ยางตัวนี้จะอยู่ที่ สองห้าห้า หกห้า ขอบสิบแปดนะฮะ ยางขอบสิบแปดครับก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ Next Gen นะครับ Next Gen เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยทีนี้เผื่อลูกค้าสนใจที่จะซื้อ แนะนำมาดูรถที่โชว์รูมได้ครับนะครับ เบอร์ที่โชว์รูมก็เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า สาม หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สี่ ครับ นะฮะสะดวกเมื่อไหร่ก็ทางเรานี่สามารถจะ test ได้ ต้องการที่จะ test ได้นะฮะสามารถจะมาลองขับก่อนได้ครับก่อนตัดสินใจซื้อวันนี้เรามีแคมเปญดีๆครับแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าครับ นะเพื่อสนใจตอนนี้มันมีแคมเปญที่เขาจัดอยู่ตอนนี้ก็มีดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าครับนะครับเรียนเชิญที่โชว์รูมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้ผมมีคลิปอะไรดีๆเสร็จปุ๊บผมจะนำเสนอใหม่อีกครั้งนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ